เอาไป เอา
ไป
เอา โฟร์ทวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับช้างยูแชมป์ปี3
ใช่ครับผมก็ดีใจมากเลยครับที่ช้างชวนมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับผมก็เป็นคนที่ติดตามช้างศึกฟุตบอลไทยอยู่แล้วครับก็เป็นคนที่เล่นบอลด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าอินมากกับงานนี้ครับก็
จ้ะ
อ่า
คืออยากมาร่วมงานมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนฟุตบอลของประเทศไทย
อืม
เป็นครั้งแรกไหมครับเป็นครั้งแรกเลยไหมของ
ปกติเราเป็นคน
เป็นครั้งแรกเลยครับที่จะมาเจอพี่ๆนักฟุตบอลจริงๆครับนักฟุตบอลทีมชาติแล้วก็ที่เป็นทีมที่เขากำลังจะไปอังกฤษด้วยครับ
มีไอดอลส่วนตัวไหมพี่โฟร์ทที่แบบ
ไอดอลส่วนตัวเหรอครับก็ทุกหลายคนเลยครับที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติวันนี้ก็เจอพี่รีซอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแล้วก็มีเจชนาธิปก็เก่งแล้วก็เห็นเป็นไอดอลครับ
เออ อืม เออ เออถ้าไม่เป็นนักแสดงไม่เป็นดารานี่อยากจะเป็นนักฟุตบอลไหม
ใช่ถ้าสมมติว่าผมไม่เป็นนักแสดงแบบตรงนี้อะไรเงี้ยผมจะได้ไปเล่นบอลแล้วอะไรเงี้ยใช่เพราะว่า
จริงเหรอเริ่ม
เพราะเราก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าพ่อผมก็อยากให้เป็นแบบนักฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลยอาชีพตั้งแต่เด็กๆพาไปฝึกซ้อมพาไปนู่นนี่นั่น
เออ
อ่า
หรือว่าบอกผลงานที่ผ่านมามันเลยทำให้พี่ๆเขาดึงเราเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ใช่ครับก็น่าจะเห็นว่าผมเป็นคนเล่นฟุตบอลอยู่แล้วครับก็ดีเลยวันนี้ก็ได้มาเล่นฟุตบอลกับไอดอล
อ่า
เรื่องยิงผม
วันนี้โพสลงสนามด้วยเลยลูก
ลงครับลงครับลงเป็นตัวจริงเลยดีใจมาก
เตรียมตัวมาเตรียมตัวมาขนาดไหนกับการเล่นฟุตบอลกับไอดอล
ก็ <laughs> เพิ่งหายป่วยครับก็ได้พักผ่อนที่โรงพยาบาลแล้วครับก็รู้สึกว่าร่างกายเต็มที่แล้วก็เลยวันนี้มา
อ่า ฟูแล้ว
ออกกำลังกายครับ
วันนี้กี่ลูกดี
เออ
กี่ลูกครับโอ้ยคือวันนี้คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยก็
อืม
ขอให้ได้บอลก็พอแล้ว
เออเราจะได้แตะลูกบอลไหมวันนี้
เราเล่นตำแหน่งไหนก่อน
นั่น <laughs> ไม่รู้จะได้แต่ลูกฟุตบอลหรือเปล่า
เราเล่นตำแหน่งไหนวันนี้
เออ
เล่นกองกลางครับ
ของการก็เข้าใจบอลนะ
ใช่
อาฝากนิดนึงครับ
ครับกิจกรรม
ครับก็ฝากกิจกรรมนะครับช้างยูแชมเปี้ยนคัพปี 3ครับช้างส่งแชมป์ไปอังกฤษนะครับผมก็อยากจะมีส่วนร่วมไปอังกฤษเหมือนกันครับผมเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆครับสนับสนุน
นี่อ่านเลยเนาะ
เด็กฟุตบอลเด็กนักฟุตบอล ของประเทศไทยครับเพื่อที่จะไประดับ
เออ
international
เออ
ก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากวันนี้ฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ
เออ
เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับ
อ่ะมาที่อาการน้องพี่โฟร์ทหน่อยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เพิ่งหายป่วย
อะไรครับ
เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
ป่วยเป็นไงบ้าง
ก็ร่างกายดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าก็จะมีอาการเจ็บคอนิดหน่อยครับเพราะว่ามันเหมือนว่ามันยังไม่ฟื้นฟูเต็มที่ครับแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายอะไรโอเคแล้วครับ
ป่วยเป็นอะไรครับลูก
ป่วยเป็นโรค ไม่ใช่เป็นโรคเป็นแบบ อาจจะเป็นพักผ่อนน้อยครับ
เออเหมือนไวรัสอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่พักผ่อนน้อยใช่แล้วมันรวมกันเลยอะไรเงี้ย
คือเขาบอกว่าเรามีอาการตั้งแต่วันที่เราออกงานอีเวนต์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับก็วันนั้นกลับจากถ่ายหนังพอดีที่เชียงใหม่แล้วก็ไปทำอีเวนต์รู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วคืนนั้นก็เลยแบบป่วยหนักเลย
โค้ชไปเช็คร่างกายคุณหมอแล้ว
ใช่ครับ
คุณหมอว่าอะไรเป็นอะไร
ก็เป็นแบบพักผ่อนน้อยแหละครับแล้วก็มีแบบอาการนิดหน่อยแต่ว่าโอเคขึ้นแล้ว
แล้วตอนนี้เราจัดตารางงานให้มีการพักผ่อนมากขึ้นหรือยัง
เออ
ก็ไม่ได้หนักมากครับ ก็จะเป็นต้องแบบ cancel ไปบางงานจริงๆครับเพราะว่าร่างกายไม่ไหวครับแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำได้แล้วครับ
พี่โฟร์ทตอนนั้นอาการมันเป็นยังไงลูกที่มันแสดงอาการทำให้เรารู้สึกว่าต้องไปโรงพยาบาลแล้ว
คือนอนใช่ไหมครับอาบน้ำเสร็จแล้วก็นอนแล้วรู้สึกปวดหัวมาก แล้วก็ตัวร้อนแบบร้อนมากเลยแล้วหนาว
อืม
ก็เลยแบบแม่พาไปโรงพยาบาลหน่อยก็เลย
เออ
ขับไปโรงพยาบาลเลย
ไข้ขึ้นสูง
สูงมาก
เท่าไหร่ครับทุกคนนั้น39ได้ไหม
138ครับ
โอ้ อะไรไข้138เลยเหรอโฟร์ทพูดมาได้ไงเนี่ย
ไม่เลยจะท้องแล้วหรอ
ความดันความดันความดัน
โอ้
ไม่ใช่ไม่รู้แต่เราเล่น
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
ไข้เท่าไหร่ 39 ไข้ขึ้นสูง
ประมาณ 2,400ประมาณ
2010
2,438
โฟร์ท ไข้
อุณหภูมิ
เซลเซียส you know เซลเซียส
อ๋อถ้าจะเป็นไข้ก็เป็นไข้ที่ชนมาหน่อย
ไม่ใช่
แล้วก็อาจจะเป็นไข้เธอไม่ด่าเลย
ว่างไหมป่วยต่อได้เลยนะ
ตอนนี้
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่
ตอนนั้นคุณแม่ว่าไงบ้างตอนที่แบบว่าเราเป็นหนักต้องรีบให้คุณแม่พาไปโรงพยาบาล
แม่ก็นอนเฝ้าที่โรงพยาบาลเลยครับก็น่ารักมากแม่ก็แบบพาไปดึกๆตอนนั้นดึกๆเลยแม่ก็นอนเฝ้าตั้งแต่เย็นยันเช้าเลยครับก็
แม่ก็ตกใจไหมตอนนั้นเพราะเป็นช่วงดึกด้วย
ใช่ครับแต่แม่ก็แบบไปแป๊บเดียวก็หลับแล้วก็หลับคาเตียงโซฟาโรงพยาบาลแล้ว
อันนี้แฉแม่อีกเหรอ
ใช่
อันนี้คือหลังจากนี้
น่ารัก
ต้องหาเวลาพักผ่อนหน่อย
มันต้อง balance งานเพิ่มไหมพี่โฟร์ทเพราะว่ามัน็งานหนักไปช่วง
ก ใช่ครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึง
ต้องลดงานไหมครับพี่
ไม่ต้องลดครับคือต้องเพิ่มครับเพราะว่าได้
ต้องเพิ่มงาน
ต้องเพิ่มงาน
ยิ่งเพิ่มงานยิ่งมีกำลังใจในการทำงาน ทำให้สุขภาพดี
โอ้โห
อ่ะเหตุนี้หรือเปล่า
ใช่ไม่ต้องห่วงครับคือร่างกายกลับมาเต็มร้อยแล้วครับแค่มีปัญหาเรื่องเจ็บคอนิดหน่อย ใช่แต่ว่าสามารถ งานมาติดต่อมาได้เหมือนเดิมครับ
แต่เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาลนี่อันนี้คือหนักสุดหมายความว่าในช่วงที่ผ่านมาเลยไหม
ใช่ครับในช่วงที่ปี2 ปีที่ผ่านมาคือไม่ค่อยป่วยเลยครั้งนี้คือหนักจริงๆครับ
มันคงวีคจนสุดๆเลยเนาะ
ใช่ครับร่างกายอ่อนแอ
พี่โพสอยู่โรงพยาบาลกี่วัน
แล้วกัน
อยู่โรงพยาบาลน่าจะวันสองวันครับ
คุณหมอห้ามอะไรไหมว่าถ้าออกมาแล้วต้องดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ย
คุณหมอห้ามมีความรักครับ
อ๋อ ความหมี่ก็ห้าม
ห้ามมีความรัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไม่เกี่ยวอะไรกับความรักมาตอบสิ
มันแปลกๆอะคำตอบวันนี้ฮะ
เราเล่นหายป่วยแล้วไงอยากให้รู้ว่าหายป่วยแล้วจริงๆ
คือช่วงป่วยเราไม่ทำอะไรนั่งอ่านพวกคติคำประจำใจนั่งอ่านอะไรอย่างนี้เลยเนาะมุกเมิก
ใช่ ก็ ก็นั่งหามุกเสี่ยว
เออ
พี่โพสเหตุนี้หรือเปล่าทำให้แม่ต้องไปนอนเฝ้าอะไรในทุกการถ่ายทำไปทำงาน
ไปทุกกองอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไปเฝ้าที่กองเรากลัวป่วยหรือว่าเรากลัวอะไรลูก
ใช่คือขอบคุณแม่มากเลยเพราะว่าไปเชียงใหม่แม่ก็จะไปเฝ้าที่กอง
เออ
แล้วกองมันเลิกดึกมาก
เออ
ตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ก็มีแม่ก็เลยนั่งเฝ้าก็นอนเฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละ
แล้วเราจริงๆแม่ไปเฝ้าเพราะอะไรเราเรียกร้องเองหรือแม่ไปเอง
แม่ไปเองครับแล้วผมบอกว่าผมไปได้โอเคแต่ว่าแม่ก็บอกว่าอยากไปดู
แต่ที่รับสารมา
ไม่ ไม่เกี่ยวกับบรรยากาศกองเนาะ
ไม่เกี่ยวไม่กลัวไม่กลัว
หรอแต่ที่รับสารมาเหมือนกับโฟร์ทกลัวอะไรหรือเปล่า
ไม่กลัวไม่กลัวผีไม่กลัว
กลัวผีไหมลูก
ไม่กลัวผีครับกลัวแต่คน
ไม่กลัวผีแล้วห้ามพูดถึงเหรอ
ใช่ครับ
พูดถึงไม่ได้เพราะอะไรครับ
อะไรครับ
พูดถึงผีไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความรัก
เออ
ใช่ใช่
จ้า
มีอะไรนะ
เดี๋ยวมีเจอความรัก
ใช่เดี๋ยวพี่
เออ
เออ กลัวผีอะไรที่สุดนะบอกเขาสิกลัวผีอะไรที่สุดตอนนี้
อะไรครับ กลัวพี่อ่ะ
อ่ะ
กลัวพี่อ่ะ
กลัวผีอะไรที่สุด
ก็พี่นักข่าว
เดี๋ยวไม่ตาย
แต่จริงๆก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหมมีคน
เออ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวมีคนเยอะไปหมดเลยมีแบบเพื่อนเล่นมีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับ
แบบแอบบอกมาว่าพี่โฟร์ทกลัว
เพราะฉะนั้นผีก็สามารถมาหลอกเราได้ไม่เป็นไร
แต่ก็ลง
ไม่ได้ ไม่ได้ครับไม่อนุญาตให้หลอกนะครับ
แต่พอแม่อยู่ด้วยอุ่นใจไหม
อุ่นใจอุ่นใจครับผมเวลาแบบพักกองอะไรเงี้ยตอนเช้าๆยังไม่ได้ถ่ายตอนเย็นเนี่ยแม่ก็จะพาไปเที่ยวพาไปกินอาหารเหนือพาไปทำอะไรนู่นนี่นั่นให้แบบให้มันหายป่วยอาการดีขึ้น
เอาบอกแฟนๆหน่อยให้หายห่วงหน่อยว่าหลังจากนี้โฟร์ทไม่ป่วยละ
ขอร้องนะผมขอร้องนะผมไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าผมหายแล้วจริงๆครับ
เออ
แค่เสียงอาจจะดูป่วยเพราะว่าเสียงยังกลับมาไม่เต็มร้อยครับแต่ว่าอาการร่างกายสุขภาพเต็มร้อยแล้วครับ
เออ เออ
ดูได้จากวันนี้เลยเดี๋ยววันนี้วิ่งให้ดู
นี่ เป็นลมแน่นอน
ได้ ไม่ใช่
โค้ชอย่างแม่
ไม่ใช่
งานเงินเข้ามาได้เต็มที่
งานเงินเข้ามาได้นะครับเข้ามาแบบถาโถมเข้ามาเลย
เออ
เตรียมพร้อมรับงานนะครับ
พี่โฟร์ท
เออ
คอนเสิร์ตหน่อยคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตไหนครับ
L
อ๋อ LL ใช่ไหม
L L
เป็นไงบ้าง
ก็กำลังจะถึงแล้วครับก็ฝากติดตามกันด้วยครับมี ปีนี้มีหลายคู่มากครับเป็น10กว่าคู่เลยใช่เพิ่มมาอีก2คู่เลย
ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นที่จะได้ทำโชว์กับพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย
พอเห็นหมูหมดแล้วเป็นไงความปั่นป่วนความ
ใช่ความวุ่นวายจะมันเกิดแน่นอนครับ
ซึ่งจะเกิดจาก
ซึ่งเกิดจากโฟร์ทเอง
แต่ปีนี้วางแผนไว้ยังไงบ้างใน
ใช่ครับ
part ของโฟร์ทเอง
วาง plan นะครับ
อยากทำโชว์ในแบบ
ก็เดี๋ยวคุยกับเพื่อนๆครับว่าจะโชว์กับใครอะไรยังไงแต่ว่าอยากเต้นแน่นอน
อ๋ออันนี้เตรียมแล้วเหรอเรื่องเต้น
ใช่ยังไงก็เต้น
เป๊ะอยู่แล้ว
ใช่
โอเคขอบคุณคร
ขอบัคุณครับสวัสดีครับ
บ อินเสิร์ตครับลูกอ่ะ